สวัสดีครับ ทีมต้องการน้ำหวาน แอม <laughs> ได้ดิ เล่นด้วย สวัสดีทุกคนนะครับ ทำเป็นนิ่งนึกว่าค้าง มาเล่นเป็นโน้ตให้ฟังหรือเปล่าครับ ผมว่างครับ ช่วงนี้ไม่เชิงว่างหรอก ว่างแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีเพลงทำเพลง cover ครับ ออกมาครับ กับหนึ่งพานุวัฒน์นะครับ แล้วก็นี่แหละ ทีม ดาราเซ็ต คิดว่าน่าจะได้ฟังเร็วๆนี้แล้วครับ สวัสดีครับลุงชายสวัสดีครับ วันนี้เล่นเกมใช่ไหมเล่นครับ บ้านพี่คชาฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า มุกเดิมดีกว่าเล่นแล้วไม่ตกครับ โทษที่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลา อยากเห็นพี่คชา react แปลรักใจเย็นนะครับ ผมเข้าใจนะ อยากให้ดูแต่ตอนนี้เยอะมากเลยครับ ที่ส่งเข้ามาต้อง จัดตารางดีๆ เกมเดิมเหรอ ใช่ครับป้าพิบ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามันอาจจะไม่ถูกใจหลายๆคนที่กลัวผีแต่ มันอยู่ในเทรนด์ครับ ผมทิ้งผมผมทิ้งไม่ได้จริงๆ กับ Resident Evil เราเบื่อขอวิธีแก้เบื่อจากพี่คชาหน่อย นี่ผมเบื่อผมเลยมาไลฟ์มาคุยกับ ทุกคน นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งของผมนะ <laughs> ถ้าพี่มีลูกจะรักลูกมากแค่ไหนอันนี้เห็นถามตั้งแต่ในเมื่อวานแล้วครับ ก็คงรักแหละ ถ้ามีลูกก็แสดงว่า ต้อง พี เอส ไฟว์ แล้วรอดูอยู่นะฮะใจเย็นนะครับ คือตอนนี้ผมกำลังจะไม่ใช่กำลังจะแหละมัน มันได้สล็อตพอดีที่แบบจะมา รีโนเวทห้องที่ผมใช้ stream ครับอาจจะต้องรอแป๊บหนึ่งวันนี้ผมอาจจะต้องย้ายที่ stream พี่สนใจ เพิ่มวันลงคลิปในช่องไหมเดี๋ยวขอปรึกษาทีมก่อนนะครับ ว่าเราจะต้องทำอะไรกันบ้าง Work from home อยากฟังเพลงอยากฟังเพลงอะไรครับ อยากเห็นพี่คชาทำสีผมไม่ไหวแล้วครับต้องพักแล้วครับ พี่คชาทำคลิป ทำคลอดให้ดุงบ้างสิเหมือนพี่เต๋าทำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอดู react นับสิบนะฮะขอบคุณมากครับ ใส่เสื้อกี่ชั้นไม่ร้อนเหรอไม่ร้อนครับ อยากฟังเพลงใหม่พี่แล้วครับโอ้กรุ๊ปท็อป ฝากทุกคนด้วยนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าคน ถ้าชอบฟังเพลงนะฮะดึกๆกลางคืนช่วงนี้ผมยังไม่ได้ทำปล่อยออกมาใช่ไหมเพลงอะ ผมแนะนำเพจหนึ่งครับชื่อเพจว่ากรุ๊ปท็อปครับผม ก็เผื่อแบบทำงานดึกๆเปิดเพลงฟังหรืออะไรอย่างนี้ ก็เป็นวงที่แบบมีน้องกิตอะครับมือกลองไดอาเซตครับอยู่ในนั้นด้วยครับแล้วก็เพิ่งเขียนเพลงใหม่ออกมา ชื่อเพลงว่าคืนไม่เหงาครับ ผมเซอร์ไพรส์มากเขียนได้แบบดีมากลองไปฟังดูลองไปฟังดูอันนี้จริงจัง อันไหนไม่ดีเราก็จะเฉยๆแต่อันนี้เรารู้สึกว่าว้าวประทับใจ โทษทีไม่ได้ค้าง เมื่อกี้โทรศัพท์เข้าครับ ต้องไปฟังแล้วลองไป เน็ตไม่ได้ค้างโทรศัพท์เข้า รบกวนอัปเดตไซส์ด้วยครับผมใส่ไซส์เดิมครับ มันก็ไม่เชิงเดิมหรอกแต่แบบ ออกกำลังอ่ะ ก็อยากจะกลับมาแบบให้มันเป็นไซส์ที่มันใกล้เคียงเดิมที่สุดครับ เชลซีจะแชมป์ ยู ซี แอล ไหมก็อยากได้เหมือนกันครับแต่แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ โหดมากๆเลย ใครโทรมาแกล้งบ้าไม่ใช่ครับ ขอเพลงคู่กัดหน่อยเล่นไงอ่ะ เผ็ดจริงๆเลยนะตัวแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว เผ็ดอย่างพริกขี้หนูหนูปะเอ้ยเล่นไงวะอย่างพริกขี้หนู เย้เป็นพริกขี้หนู มานั่นเชียว ตัวร้องไม่เป็นอะร้องเป็นหรอกแต่เล่นไม่เป็นครับ ร้อน แม่พริกขี้หนูแม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิม เปิดตำรา เคยฟังเวอร์ชันพี่โอ๊ตพี่ซันนี่ไหมไม่เคยฟังครับ เฮ้ยต้องไปหาฟังแล้ววะ ทำอ่าเพลงฉันจะไปหาเธอไม่ได้ไม่ได้ลงในจู๊กหรอครับอ๋อโอเค ผมลองไปคุยดู คุณพี่ทำคลิป unbox ช่วยร้าน ใน ไอ จี ได้ไหมให้ร้านส่งของมาให้แล้วเราทำคลิปรีวิวผมรู้สึกว่าช่องผมคนดูน้อยครับไม่รู้ว่าจะช่วยได้เยอะขนาดไหนอะ คนดูไม่เยอะอะ ช่วงนี้พี่คชาได้ดูซีรีส์ไหมขอเรื่องแนะนำหน่อยครับเอาจริงๆซีรีส์ที่ผมดูผมว่า น่าจะคนละแนวกับที่แฟนๆชอบครับ ช่วงนี้ที่เขาฮิตๆกันก็มีอะไรนะวินเซนโซใช่ไหมแต่ผมไม่ได้ดูครับผมดู กลับมาย้อนดู Sons of Anarchy ครับผม ช่วงนี้หมดไฟขอกำลังใจหน่อยพี่คชาจริงๆเราก็ไม่ค่อยมีขนาดนั้นหรอกครับมันก็แบบทุกคนก็เจอปัญหามันกันหมดแต่มันก็ต้องสู้ๆนะ แนนโนคชาดูยังยังครับ ไม่ใช่แนวเท่าไหร่แต่เดี๋ยวตามดู พี่ชาเหมือนโลแกน The Penthouse ไม่เคยดู โทษทีครับ How much do you rate your character of T-Rex in your print series? อืม ten point out of ten. <laughs> เราฟังเพลงเธอทุกวัน ช่วงนี้พลูโตชอบมากขอบคุณครับ ของขวัญ จะ unbox ของขวัญช่วงไหนจะได้ส่งถูก ผม unbox วันเกิดผมเลยครับผม คิดว่าไม่น่าจะมีอะไร จริงๆ ถ้า React นันโนะ จะมีมุมมองอะไรดีๆไปพูดคุยกัน ใช่ ผมเชื่ออย่างนั้นครับ ผมเชื่อว่าในทุกเรื่องแหละ มันจะต้องให้อะไรสักอย่างหนึ่งครับ แต่วันนี้มันเยอะมากๆเลย ทุกวันนี้เราไม่มี passion เลยจะทำยังไงดี ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ บางช่วงผมก็ไม่มี พี่คชามีกระปุกหยอดเหรียญด้วยใช่ไหม มีครับ อยู่ข้างหลังผมครับ เจ้าสปันบ๊อบ อ้าวเห็นพี่คชาแล้วนึกถึงพี่สาวเอ๊ะถ้าเขาอยู่ถึงปีนี้ยังไงก็เสียใจด้วยนะครับ อ๋อแนโนเอาคดีจริงในไทยมาสร้างต่อได้ เดี๋ยวผมลองดูครับ ไม่มีปัญหาเลย อย่าเขินเวลาได้ยินคำเฉยเฉย อย่าเฉยทำเป็นไม่เคยสนใจ จำเนื้อไม่ได้ แต่มุมมองของคชาบราเธอร์น่าสนใจนะ เป็นมุมมองที่ดูซีเรียสแต่มันสนุกในแบบ Brothers ก็ ขอบคุณครับที่ทุกคนได้เห็นถึงแบบ เห็นถึงเขาเรียกว่ายังไงอะอย่างน้อยมันก็มี มีจุดที่ผมคิดว่านอกจากความสนุกแล้วมันก็จุดที่เราสามารถเอามาพูด หรือมาเป็น point ที่ทำให้เราสามารถแบบคุยกันต่อหรือถกกันต่อได้ครับ พี่คชาตอนนี้กำลังดูนารูโตะอยู่ค่ะสองร้อยสิบเก้าตอนจะไหวไหมนะ อ่านหรือยังครับหรือว่าชอบเน้นดูมากกว่า ความจริงดูมันก็จะสนุกอีกแบบนึงครับเพราะดูมันจะมีอนิเมะตอนพิเศษหรือแบบบางตอนที่แบบมันไม่มีเหมือนในหนังสือแต่ถ้าบางคนแบบชอบแบบเนื้อเรื่องเน้นๆเลยผมว่าอ่านหนังสือก็ดีอันนั้นตรงกว่า หมดโควิดจัดปาร์ตี้ชาบูกันไหม พี่คชามีแผนจะซื้อบ้านใหม่อีกไหมเธอในยุคที่เศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้ เอ่อการซื้อบ้านใหม่นี่เป็นอะไรที่ ยังไม่อยู่ในแผนตอนนี้เลยครับ แล้วจะมีไปทำไมหลายๆหลังกันแล้ว วันนี้พี่ไม่เล่นเกมเหรอเล่นครับ ยังไงก็ฝากไปติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็น ดู stream อยู่แล้วเนาะดู stream เกมอยู่แล้วก็ฝากช่อง Brothers Gamer ไว้ด้วยนะครับวันนี้จะกลับมา stream เอ่อ Resident Evil Village ต่อครับ คนอื่นเล่นจบกันหมดแล้วผมยังไม่จบเลย ขอร้องให้จบสักเพลงไม่มีทาง วันนี้กุยช่ายทอดจะเป็นเมนูใช่อยากกินกุยช่ายมากเลยอะพอนึกแล้วเราสั่งกุยช่ายกินดีกว่า พี่ชาเคยเถียงพ่อแม่ตัวเองไหมครับเคยครับ ผมเด็กดื้อคนหนึ่งเนี่ยแหละครับ ไม่ได้อยากทำนะแต่แบบบางทีแบบ อืมมันอาจจะเป็นอะไรที่มันติดตัวเรามาหรือบางทีแบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบตอนนั้นมันไม่ดีเลยอะ อยากกินกุยช่ายนะโอ้ หิวเหรอสวัสดีครับ ล้างให้ออก ล้างให้ออก ขอล้างใจเธอจากเขา ให้ออก ล้างให้ออก ล้างให้ออก ขอล้างใจเธอจากเขา ให้ออก ล้างจานเลย ใช่ หนูจะไว้ผมยาวเหรอจ๊ะ Yes ขจายจะสตรีมประมาณสองทุ่มเปล่าผมคิดว่าวันนี้ผมน่าจะมาเร็วสักนิดนึงอะครับ มีน่าจะมาประมาณทุ่มกว่าๆทุ่มหนึ่งเป็นไปได้อยากจะมาสักทุ่มหนึ่งครับ ล้างจานล้างจานอะไรยากอะ ขอมาลุกมาดามนะครับวันนี้เราฆ่ามาดามไปแล้วไงเราปราบมาดามไปแล้ว เราผ่านมาดามไปแล้วเราผ่านใน บ้านที่น่ากลัวที่สุดในเกมไปแล้วครับต่อไปน่าจะต้อง ไปหาอะไรนะมอนโรลงบึง วันนี้จะเก็บบอสอีกหนึ่งและเก็บชิ้นส่วนน้องโรสอีกหนึ่ง คนอื่นเล่นจบหมดแล้วอ่ะนี่ผมไม่ใช่อยากไม่อยากดู spoil ช่องอื่นนะก็อยากดูนะ ช่องดังๆที่เขาเล่นเขาเล่นสนุกมากคือแบบเราก็ยังเล่นอยู่ ไว้ยาวประมาณไหนคะคิดไว้ว่าน่าจะประมาณนี้แหละครับ ทีบิวแต่มาดามใช่ป่ะ อาจจะเป็นตัวที่แบบดูแบบมี character เด่นที่สุดไหมเหรอมันไม่เชิงเด่นแหละแต่มันก็เด่นแหละครับ พี่ราชาตีมหลังเที่ยงคืนเดี๋ยวเราปิดไฟเล่นใครจะอยู่ดูเราอะ น้องโรสจะคืนชีพเหรอถ้าครบผมไม่ spoil ทุกคนต้องรอดูผมเล่นแล้วเล่นไปพร้อมๆกัน spoil ไม่ได้ ถ้าพี่คชาไม่ให้เมนูมื้อเย็นหนูหนูคงต้องอดข้าว กินกุ้ยช่ายไหมล่ะจะได้กินเหมือนเหมือนกัน วันนี้เอาตูมๆนะคะยิงกันแบบจริงจังน่าจะอย่างนั้นแหละครับเพราะลงบึงแล้วเพราะว่า ผมก็เพิ่งรู้พอเล่นเสร็จผมก็ไปอ่าน spoil สรุปว่าไอ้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 บ้านนั้นน่ะมันน่ากลัวแล้วมันก็เป็นเป็นด่านเดียวที่เราไม่มีปืนนะครับน่ากลัวมาก พี่คชาทำผู้ชายขายเลยทำรูปพี่โปคชาจะขายทุกอย่างไม่ได้ เกมนี้ไม่ใช่ทางฟังอย่างเดียวไม่เป็นไรครับ เข้าใจนะครับว่าแบบอยากเป็นกำลังใจให้แต่เกมไหนถ้ามันไม่ใช่แนวจริงก็ข้ามก็ได้ไม่เป็นไร แต่วันก่อนชิวๆไม่ค่อยน่ากลัวใช่ ทำคลิปทำกุยช่ายเอง หนวดไม่ได้ไว้แล้วครับหนวดไม่ได้ไว้ครับผมยังต้องถ่าย เป็นเหมือนแบบวิดีโอไว้ใส่กับ จะเป็นมิวสิกวิดีโอมันก็เหมือนแบบเป็น homemade วิดีโอครับที่ทำจะต้องทำครับ ต้องไปใส่กับเพลงที่ cover ไว้กับหนึ่ง เกมนี้สนุกจริงแต่ก็กลัวผมก็กลัว คชาใส่กางเกงเท่าไหร่จ๊ะตอนนี้สามสิบสองครับ Is your cat called Mullet? Yep.
หากฉันใช้สมองจดจำเรื่องราวก็ยังพอจะลืมเธอได้ แต่ฉันใช้ หัวใจเอ๊ะเล่นไงใช้ หัวใจ เก็บความทรงจำเรื่องของเรา ต่อให้พยายามสักเท่าไร แต่ก็ทำได้เพียงแค่ทิ้งเรื่องราวรอบๆกายไป อยากจะหนีมันไปให้ไกล ขอเพลงไม่ได้หรอกผมจะไปแล้ว <laughs> react เพลงหน่อย เสื้อ L เกงสามสอง เสื้อ เอ็น ซี ที Dream อ๋อโปรโมทให้ให้ลูกพี่เก๋ สวัสดีพี่ เต้ จะไปแล้วเหรอใช่ครับเดี๋ยวต้องไปมีภารกิจต้องทำต่อ ดูส่ง วันนี้ทันดูไลฟ์ด้วยดีใจยังไงก็ฝากด้วยนะครับถ้าชื่นชอบเกมนะครับมี live streaming นะครับที่ที่ channel ที่ช่องเออที่ channel สิคชา Brothers ครับผมใน Facebook นะฮะ ฝากด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวเจอกันสำหรับใครที่อยากดูเล่นเกมนะ แล้วก็เร็วๆนี้ครับสำหรับใครที่รอฟังเพลงเมื่อไหร่จะมีเพลงเดี๋ยวเร็วนี้เดี๋ยวจะมีเพลง cover ครับเอาเป็น cover ก่อนแล้วกันนะออกมา ทำกับหนึ่งพนุวัฒน์นะครับแล้วก็น้องตอนเกิ้ลนะครับ ก็แกงพ่อบ้านเรานั่นแหละ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ไปละเจอกัน see ya bye bye take care uh, uh, take care of yourself yep ชื่อช่อง Brothers Gamer yep B R O T S E R H G A M E R Brothers Gamer ครับผมฝากด้วยนะครับ พี่กระชายเสื้อไซส์ L ใช่ไหมแต่เด้งแต่ L ขึ้นไป อ๋อจะ save ไลฟ์ไหมนี่ไม่ save ครับ บ๊ายบาย เจอกันนะ คืนนี้ Resident Evil Brothers Gamer ครับแล้วก็คชา Brothers มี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 ทุกช่องอะลองดูแล้วกัน บ๊ายบาย